ได้หรอก
อ้าวมาแล้วสำเร็จเสร็จเรา
หน้าตากูก็ดีกับมึงไอ้แหยม
เอาละ
แล้วอยู่ๆมึงได้เป็นกำนัน และส่วนกูเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาหาใครครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยเทวดา
อ้าว เออเราทำไมพักนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยวะดวงตาเราเนี่ย
เออ เออเออ
ไอ้แหยม คนอย่างมึง นั่น เป็นไง มึงนิ่ง
เอาละเสร็จเรา
ไอ้คนตามไอ้คนตามบอกบทมึงอะ มันไปเยี่ยว ดูสิ มึงจะมีอะไรมาต่อกรกับคนอย่างกู
ชะเง้อ
กูท่อง
เอาละสำเร็จเสร็จเราแน่แผนของเรา
อะไรอ่ะ
ฝนจงตกลงมาณบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยฝนตก มองคนดูอย่ามองเข้าไปข้างในมันยังไม่มาหรอกไอ้แหยม
ฟ้าจงผ่าลงมาณบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันก็ยังไม่มีอะไรคราวนี้แหละ มัน ไฟจงมืดลงณบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไอ้ห้อย
อะไรไอ้หัก
พี่เลนแล้วมึงอะพี่เลนแล้ว ไอ้นี่ลิซี่ดวงกูเพิ่งหายนะ ไอ้ห้อย เอางี้ไหม
เป็นไงไอ้ย่อยไอ้ไอ้ย่อย
ไอ้ย่อยนะหนัก
ไอ้ห้อยไอ้ย่อย
หนักนะหนักนะหนักใช่ไหม
ไอ้ห้อย
หนักใช่ไหม
ก็แหมก็ให้มาสัก ขนาดนี้จะไม่หนักได้ไง
ตาหวานเชียว
บอกให้ส่งทีละนิดทีละนิด แล้วขายได้เยอะไหม
ได้สองห่อวันนี้
<laughs> ดีกันแล้วใช่ไหมเอาเลยดีกันซะเพราะฉันนัดว่าจะเอาไม้มงคลไปส่งเขา ตามสบายเลยดีกันแล้วอย่าโกรธกัน
ทะเลาะกันก็เปล่าประโยชน์เว้ยกูว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมองว่าเอ๊ะทำไมผู้ใหญ่ในเมืองเราบ้านเราทำไมต้องมัวมาทะเลาะกันทรัพยากรบุคคลอย่างเด็กๆเนี่ยเขาจะขาด ขาดตัวอย่างที่ดีอ่ะ เราดีกันไหมต่อไปสัญญาไหมว่าพระนครฟิล์มกับสหมงคลฟิล์มเราจะไม่ฉายหนังชนกันดีไหม
แล้ว
เราได้รวยพร้อมๆกันดีไหมมัม มองไม่เห็นกูซะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ห้อย
ทำไมวะ
กูจะพูดอะไรวะ
ตราบใดที่ไอ้นั่นไม่มากูว่ามึงเสร็จกูแน่คารมเนี่ย คนเราละดีกันเถอะ
ที่
ทะเลาะกันก็แค่นั้นแหละ
มึงพูดถึงใครเนี่ย
พูดถึงเราสองคน
ที่ผ่านมาเนี่ย กูอยากจะบอกอะไรมึงสักอย่างได้ไหมว่าไอ้ห้อย
อะไรวะ
อืม
โอ้โห
<laughs> ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องห่วงกูเก็บทุกอนู
นี่ขนาดไม่มีคนบอกบทมึงนะ เฮ้ยนึกถึงลูกเราสิวะ
เออเว้ย
เรารักเขา แต่ทำไมเขารักกันแล้วเราทำไมไม่ให้เขารักกันล่ะ
ที่ผ่านมาเราเป็นผู้ใหญ่ที่แย่มาก
มึงหรือกู
กูว่าทั้งมึงทั้งกู ตอนนี้ ใครจะขอโทษใครก่อน
กูก็ได้
กูดีกว่า
กูเถอะ
ให้กูเถอะ
เฮ้ย กูบอกกูจะขอโทษมึงก่อนไง
กูเป็นคนเริ่มก่อนกูขอโทษมึงก่อนได้ไหม
ก็ได้
แล้วแต่มึง
กู